I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุลข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ย้อนวีรกรรมแสบไซมอนฮูเปอร์เป่าพรีเมียร์ลีกพลาดจนลิเวอร์พูลแมนซิตี้พังมาแล้ว ย้อนดู4แมตช์กังขาของไซมอนฮูเปอร์นะครับผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ร้องยี้ส่วนแมนยูได้ผลประโยชน์2เกม การเป็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากสำหรับไซมอนฮูเปอร์ผู้ตัดสินในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เปิดบ้านเสมอกับสเปอร์แบบสุนัน 3-3 หลังจากมีจังหวะปัญหาช่วงท้ายเกมในช่วงทดเจ็บนาทีที่ 90+4 ซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ลุ้นประตูไทยจากจังหวะที่ผู้ตัดสินไซมอนฮูเปอร์ทำท่าเหมือนผายมือให้ลิงบลาฮาลันที่โดนสกัดจากทางด้านหลังเล่นต่อไปก่อนที่ฮาลันจะเปิดบอลให้กับแจ็คกริดหลุดเดี่ยวเข้าไปทำประตูแต่สุดท้ายกลับเป่านกหวีดให้เป็นการฟาวล์โดยไม่ปล่อยให้ลูกได้เปรียบทำเอาผู้เล่นเรือใบสีฟ้าเข้ามารุมประท้วงกันยกใหญ่แต่ก็ไม่เป็นผลและแบ่งแต้มกันไป อย่างไรก็ตามนะครับนี่ไม่ใช่เกมแรกที่ผู้ตัดสินในวัย 41 ปีรายนี้มีข้อผิดพลาดจนเกิดดราม่าใหญ่โตโดยมันยังมีอีกถึง4เกมที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากว่าตัดสินได้อย่างเหี้ยมาก แมตช์ไบรตันพบกับแมนยูเดือนกันยายนปี 2020 เกมนัดหน้าจะจบลงด้วยผลเสมอ 2-2 แล้วแต่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในนาทีที่ 90+6 เกินจากทดเวลาบาดเจ็บ 5 นาทีไซมอนฮูเปอร์ที่ทำหน้าที่ในห้อง VAR ในเกมนั้นก็ส่งสัญญาณมาว่ามีแฮนด์บอล สุดท้ายเป็นบูโน่ ฟาร์นันด์สยิงจุดโทษเข้าไปทำให้ปีศาจแดงชนะไบรตันไป3-2 เฉยเลย เกมต่อมาเป็นลิเวอร์พูลพบกับสเปอร์ในเดือนกันยายนปี 2023 เกมนี้ไซมอนฮูเปอร์มีคำถามมากมายโดยแจกใบแดงให้กับเคอร์ติส โจนส์ยิ่งไปกว่านั้นลุยดิอาร์ตยิงเข้าไปแล้วแต่ไปเช็ค VAR ว่าล้ำหน้า สุดท้ายเกมนั้นหงแดงแพ้ในนัดแรกของฤดูกาลไป1-2 แบบน่ากังขาโดยหลังจบเกมแล้ว PGMOL นะครับก็ออกมากล่าวขอโทษว่าผู้ตัดสินทำหน้าที่ผิดพลาด เกมต่อมาเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับวูลแฮมป์ตันในเดือนสิงหาคมปี 2023 ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกหลังมีช็อตดราม่าอยู่นั้นเป็นจังหวะที่องเรโอนาน่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งป้ายแดงของแมนยูพยายามออกมาตัดบอลแต่ไม่โดนซึ่งไปพลาดกระแทกกับซาซาคาเลชิต ซึ่งหลายคนก็มองว่าต้องเป็นจุดโทษเพราะประทะกันอย่างชัดเจนมากแต่ไซมอนคูเปอร์นะครับผู้ตัดสินที่1ในเกมนี้รวมถึงห้อง VAR ไม่ให้จุดโทษและทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะวูลแฮมป์ตันไปได้ และเกมสุดท้ายนะครับเกมเซาท์แฮมป์ตันพบกับวัตฟอร์ดในเดือนพฤศจิกายนปี 2018 ไซมอนคูเปอร์นะครับผู้ตัดสินที่1ปฏิเสธให้ประตูเซาท์แฮมป์ตันเมื่อชาลีออสตินยิงเข้าไปแล้วแต่มองว่ามายะโยชิดะโดนบอลคนสุดท้ายและอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้ารวมทั้งไม่ให้จุดโทษทางฝั่งวัตฟอร์ดไรอันสเปอร์ทานเข้าสกัดนาธาเนียลโซโลบาอีกด้วย นี่คือ 4 เกมแห่งอัปยศหน้ากังขาของไซมอนฮูเปอร์นะครับโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประโยชน์ 2 เกมลิเวอร์พูลกับซิตี้ต้องร้องยีกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหแสบจริงๆ สวยเจอสวยกว่าเทนรับถึงกับตะลึงลูกซัดของแมกกา เทนอเล็กซานเดอร์โนนครับดาวเตะลิเวอร์พูลยอมรับถึงกับตะลึงเลยทีเดียวเมื่อเห็นจังหวะการซัดอย่างสุดสวยของอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เพื่อนร่วมทีมที่ซันโวใส่ฟูลแลมในเกมที่แซงชนะ 4-3 ในตอนที่เกมยังเสมอกันอยู่ 1-1 นั้นนะครับแม็กอลิสเตอร์ได้เซตเต็มข้อจากนอกกรอบเขตโทษบอลพุ่งวาบไซส์หนีมือเบนเลโนเสียบสามเหลี่ยมเสาไกลอย่างสวยงาม ผมเล่นอยู่โดยคิดว่าไม่มีทางที่ผมจะได้ประตูยอดเยี่ยมประจำเกมนี้เทรนต์กล่าวหลังจบเกมก่อนหน้านี้ที่เขาเพิ่งปั่นฟรีคิกเสียบสามเหลี่ยมให้กับทีมขึ้นนำและผมก็คิดไปไกลครึ่งหนึ่งแล้วด้วยนะครับว่าผมน่าจะได้ประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนที่นี่แม้จะเพิ่งเข้าสู่เดือนธันวาคมหลังจากนั้น 20 นาทีต่อมาแม็กกาก็ยิงลูกนี้ได้ผมกำลังคิดว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่มันเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมมาก ผมมีจุดยืนที่ดีมากในการมองมันผมอยู่ในแนวเดียวกันกับเขาและเห็นถึงวิถีของบอลตอนที่เขายิงบอลมันออกไปมันเป็นโอกาสที่ดีใช่แล้วเป็นลูกยิงที่ยอดเยี่ยมและผมแน่ใจว่ามันจะมีหลายๆมุมผมจำได้ว่าผมหันกลับมาผมทั้งโจเอลมาติปและเวอร์กิลฟันไดค์ต่างก็มีปฏิกิริยาแบบเดียวกันเราต่างตกตะลึงเราไม่ทันฉลองประตูกันเลยจริงๆเพราะมันแค่ตกใจจริงๆมันเป็นลูกยิงที่โดดเด่นและดีมากสำหรับเขาที่ทำประตูได้ ย้อนกลับไปดูสถิติผลงานที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งนะฮะของอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ในเกมที่พบกับฟูลแลม ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ และตอนไหนแต่ตอนนี้ณปัจจุบันแม็กลิสเตอร์กลายเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 6 ของลิเวอร์พูลอย่างเนียนตามากขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่โดนก้นขอดว่าเล่นผิดตำแหน่งเขาก็ค่อยๆปรับตัวเข้ากับตำแหน่งหมายเลข 6 ของทีม แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการทักท้วงกันอย่างเห็นได้ชัดว่าตำแหน่งของเขานั้นไม่ใช่ตำแหน่งของการตัวรับและไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดในสนามแต่ดูว่าณตอนนี้เขาอาจจะเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่เขาถนัดไปแล้วก็ได้ แม้จะยังไม่ใช่เบอร์ 6 แบบ 100% นะครับแต่ก็ถือว่าแมกกาเล่นดีมากยิ่งขึ้นในตำแหน่งนี้และเทคนิคกับความสามารถของเขาก็ช่วยทีมได้อย่างมากเลยทีเดียวเมื่อทีมปรับมาเล่นในระบบ 3-2-4-1 ในรูปแบบการโจมตี เรามาดูสถิติของแม็กอลิสเตอร์กันหน่อยนะครับในเกมที่พบกับทางด้านของฟูลแลม โดยแม็กอลิสเตอร์ลงเล่นไป 65 นาทีสัมผัสบอลทั้งหมด 52 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 33 ครั้งจากทั้งหมด 39 ครั้ง โดยความแม่นยำในการผ่านบอลคิดเป็น 85% เลยทีเดียวชนะการดวลภาคพื้นดิน 2 ครั้งชนะเกลเกิล 2 ครั้งสกัดบอล 1 ครั้งเคลียร์บอล 1 ครั้งโอกาสยิงประตู 1 ครั้งและมี 1 ประตูที่งดงามจากการยิงไกลแถว 2 นะครับโอ้โห สุดๆจริงๆนะฮะ ตอนนี้แม็กอลิสเตอร์นะครับก็กลายเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 6 ดีขึ้นแล้วนะครับเนียนตาขึ้นหลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้โดนค่อนขอดว่าจับไปเล่นผิดตำแหน่ง ซึ่งก็ต้องเชื่อฝีมือเจเก้นคล็อปนะครับเขาคงผิดไม่ผิดหรอกนะครับที่ส่งแม็กอลิสเตอร์ลงเล่นเป็นกองกลางตัวรับ ตอนนี้เขาค่อยๆปรับตัวแล้วนะครับดีขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าลิเวอร์พูลไม่ซื้อกองกลางตัวรับเพิ่มเติม ไม่แน่นะครับว่าเขาก็จะได้ลงเล่นในตำแหน่งนี้ตลอดไปเลย และอีกคนหนึ่งก็คือวาตารุเอนโด เอาไว้ยามคับขันนะครับเป็นยางอะไหล่ให้แม็กอลิสเตอร์นั่นเองนะครับสุดยอด นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 5 ธันวาคม
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories they come from the heart.